มาแล้ว
เข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ แม่นก
มันเสียง ไม่หรอกลุงพลดีขึ้นดีขึ้นนะ
จัดสำหรับกับข้าว ทำถวาย สังฆทานเนาะตั้งจิตตั้งใจเพื่อแผ่บุญกุศล ให้พ่อพ่อ เจ้าภูมิตลอดสายยานบารมีองค์ขอน้อมจิตอาราธนาสายยานบารมีองค์ปู่ปาริจิตนาคราชเนาะ ที่ นครจำปาดงเนาะที่วังปู่ปาริจิตนคราชและสายยานบารมีองค์พญาศรีสัตตนคราชแห่งมหานครนครพนมเนาะก็ทั่วทุกพระองค์นามกล่าวนามก็ดีองค์พ่อปู่ สมเด็จพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาและทุกองค์พระนามแห่ง นาคบริวารทั้งหลายขอจงเสด็จมาร่วมอนุโมทนาสาธุการทำบุญ ถวายภัตตาหารเพลที่บ้านคุณแม่น้อยคำกลางวันนี้โดยพร้อมเพรียงกันด้วยเถิด สุทินาง
นัง
วัตเมธานัง
วัตเมธานัง
อาสวะ
อาสวะ
ขยาวหังโหตุ
ยาวหังโหตุ
นิพพานะ
นิพพานะ
ปัจจโยโหตุ
ปัจจโยโหตุ
อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกษุสังฆัสสะ
โอโนชยา
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากันเจวะ
อามกากันเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนันจา
อาทีนันจะ
ยาตกานัง
ยาตกานัง
กาลกตานัง
กาลกตานัง
เทวตานัง
เทวตานัง
สัพพสัตตานัง
สัพพสัตตานัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแด่ท่านพระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
พร้อมด้วยเจ้าภาพ
พร้อมด้วยเจ้าภาพ
ลุงพล นายชัยพลวิภาราง
และคุณมันน้อยท่ามกลาง
และ FC ทั่วโลก
และ FC ทั่วโลก
ทุกพลังจิตศรัทธา
ที่ศรัทธา
ขอน้อมจิต
ขอน้อมจิต
ถวาย
ถวาย
ซึ่งภัตตาหาร
ซึ่งภัตตาหาร
กับทั้งของที่เป็นบริวาร
น้องที่เป็นบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ไปเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แต่
ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับซึ่งภัตตาหาร กับทั้งของที่เป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าด้วย เพื่อให้ได้สำเร็จ ในประโยชน์และความสุขความเจริญแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และอันหนึ่งข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมจิต แผ่อุทิศ ในส่วนบุญส่วนกุศลผลถวายเป็นสังฆทาน ในครั้งนี้ขอจงให้สำเร็จ ถึงแก่ญาติทั้งหลาย ของข้าพเจ้า ที่ยังมีชีวิตอยู่ หรือล่วงลับไปแล้วก็ดี มีบิดามารดา
มีบิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ที่เป็นสายเลือด
ที่เป็นสายเลือด
แห่งบรรพบุรุษ
แห่งบรรพบุรุษ
ทั้งสองฝ่ายแห่งตระกูล
ทั้งสองฝ่ายแห่งตระกูล
ครูปัชฌาอาจารย์
ครูปัชฌาย์อาจารย์
สามีภรรยา
มีภรรยา
ลูกเต้าเหล่าหลาน
ลูกเต้าเหล่าหลาน
ญาติมิตรวงวาน
ญาติมิตรวงวาน
ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง
ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง
ให้ ขออภัย เทพเทวดา
เทพเทวดา
อารักษ์ที่ปกปักรักษา
อารักษ์ ที่ปกปักรักษา
ตัวของข้าพเจ้าทุกคน
พวกของข้าพเจ้าทุกคน
และครอบครัว
และครอบครัว
ตลอดจนทั่ว
ตลอดจนทั่วๆรัก้ษาสถานที่นี้
รักษาสถานที่นี ณบ้านเลขที่
หน้าบ้านเลขที่
82 หมู่ 7 บ้านโพนสวรรค์
82 หมู่ 7 บ้านโพนสวรรค์
ตำบลนาเลียง
ตำบลดาเลียง
อำเภอนาแก
ตำบลนาแก
จังหวัดนครพนมแห่งนี้
จังหวัดนครพนมแห่งนี้
และขอให้ถึง
จึงขอให้ถึง
ซึ่งสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ซึ่งสรรพสัตว์ทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเว
เจ้ากรรมนายเวร
ร หมู่เปรต
หมู่เปรต
ที่เป็นญาติก็ด
ที่เป็นญาติก็ดี
ี ไม่ใช่ญาติก็ดี
ไม่ใช่ญาติก็ดี
ขอพระแม่ธรณ
ขอพีระแม่ธรณี
จงรับทราบ
จงรับทราบ
อนุโมทนา
อนุโมทนา
สาธุการ
สาธุกาย
แจกแบ่งบุญเหล่านี้
แจกแบ่งบุญเหล่านี้
ให้ทั่วถึงเขาเหล่านั้น
ให้ทั่วถึงเขาเหล่านั้น
ในทุกภพทุกภูมิ
ให้ทุกภพทุกภูมิ
ทุกตัวทุกตน
ให้ทั่วทุกตน
ให้ได้มีส่วน
ให้ได้มีสุข
ได้ร่วมรับ
ให้ได้ร่วมรับ
อนุโมทนาเอา
อนุโมทนาเอา
ตลอดจนเจ้ากรรมนายเว
ตลอดจนเจ้ากรรมนายเวร
ร ของคุณแม่นกน้อยค่ำกลางก็ด
ขอีงคุณแม่นกน้อยท่ามกลางก็ดี
ทุกดวงจิต
ทุกดวงจิต
ทุกวิญญาณ
ทุกวิญญาณ
ที่ติดตามมา
ที่ติดตามมา
ขอให้ได้รับ
ขอให้ได้รับ
ส่วนบุญนี้เช่นกัน
ส่วนบุญนี้เช่นกัน
ขอให้เมื่อทำการอนุโมทนาแล้ว
ขอไม่ได้ทำการอนุโมทนาบุญแล้ว
ขอให้ท่านได้พ้นจากทุกข์
ให้ท่านได้พ้นจากทุกข์
หากแม้มีสุขมีอยู่
หากแม้มีสุขมีอยู่
ขอให้มีสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้แม้มีสุขยิ่งยิ่งขึ้น
นั
หรือภพภูมินั้นๆทั้งที่ใกล้ที่ไกล
้นๆทั้งในที่ใกล้ที่ไกล ให้ทั่วถึงรูปทุกนาม
ทุกรูปทุกนาม
นี้ด้วยกันเถิ
ยิ่งด้วยกันเทินสาธุสาธุ
ด
นะคะก็เป็นคำถวายนะคะ
สลับหน่อยเอาผลไม้มาก่อนกับข้าวเลยค่ะ
นะคะ อันนี้ก็ถวายนะคะแด่พระภิกษุภัตตาหารนะคะเพลนะคะแด่พระภิกษุสงฆ์ นะคะ ทั้ง6รูปนะคะรวมทั้งเจ้าอาวาสวัดบ้านเดือด้วยนะคะวันนี้ก็ได้มาร่วมบุญนะคะที่นี่นะคะที่บ้านแม่นกนะคะแม่นก นะคะ วันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะคะที่แอดแอนนั้นได้เดินทางมาที่บ้านแม่นกนะคะค่ะ แม่นกก็แข็งแรงดีขึ้นทุกวันทุกวันเลยนะคะ FC ค่ะนี่นะคะ นะคะ นะ คุณแม่บอกว่ากำลังใจจากลูกๆหลานๆนะคะ
สบายครับ ถึงบ่ครับ ส้มตำ ส้มตำครับ ร้อยแล้วครับ ครับเอาไหม
ของพี่น้อง
ไม่พอเลย
แก้วอยู่ หมดแล้วหยาดน้ำหมดแล้วหมดแล้วแก้วหยาดใส่แก้ว
แม่นกก็อยาก
ให้แม่นก
อยาก
น้ำค่ะต่อไปก็จะเป็นการกรวดน้ำนะคะ
แก้วเตรียมขันรองรับน้ำ
ต้องอยากเจ้าภาพเจ้าบ้าน
เปิดได้
ต่อไปก็จะกรวดน้ำนะคะ
ก่อนอื่นที่ญาติโยมจะได้รับพรเป็นภาษาบาลี หลวงตาก็จะขอให้พรเป็นภาษาไทย ขอคุยกับญาติกับโยม แสดง ไมตรีแสดงความคิดความเห็นที่ได้มาพบ มาเห็น บ้านสวยหลังนี้ วันนี้ก็ขออนุโมทนา กับแม่นกน้อยแม่นกน้อยท่ามกา พร้อมญาติธรรมทุกตนทุกท่าน เป็นญาติพี่น้อง เหมือนสายโลหิต ร่วมสายโลหิตและเป็นญาติธรรมเป็น FC เป็น ยูทูบเบอร์ ที่ร่วมบุญร่วมงานกันมา ก็ถือว่าอันนี้แหละ เป็นสายบุญสายทาน ความพร้อมเพรียงของหมู่คณะ ก็ย่อมมาสู่ความสุข ความพร้อมเพรียงร่วมใจกันก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน วันนี้ทุกตนทุกท่าน ก็ได้แสดงถึงความมีน้ำใจ ความรักความใคร่ความนับถือ ให้แม่นกน้อย เป็นประธานงานเป็นเจ้าของบ้านหลังงาม เห็นว่าบ้านหลังนี้สวยมากงามมาก ผู้อยู่ก็คงจะมีความสุข ผู้ได้มาพักมาอาศัยมาร่วมชายคาก็จะมีความสุขด้วยกัน ก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ตลอดบ้านช่องห้องหอให้อยู่เย็นให้มีโชคมีใจให้คำให้คูณ ให้เป็นที่อยู่ที่ สักการะและก็นำมาซึ่งความสุขความเจริญ ให้เจ้าของบ้านผู้เป็นเจ้าของบ้าน หรือรวมถึงญาติพี่น้องผู้มาร่วมงานมาร่วมพักร่วมอาศัยก็จะได้มีความสุขใน สวนพลทานของบ้านหลังนี้
สาธุสาธุ
วันนี้ทุกท่านก็ได้ แม่นกน้อยก็ได้
ตอนนี้เจ้าอาวาสวัดบ้านเดือนะคะก็กำลังให้พร
นิมนต์พระคุณเจ้า นับว่าเป็นการทำบุญทำทานที่
เจ้าบ้านนะคะ
ยิ่งใหญ่และตั้งใจ เพราะว่า แทนที่จะเอาวัดใกล้ๆบ้านเอาพระสงฆ์ใกล้บ้านมา ทำบุญทำพิธีที่บ้าน นี่ท่านข้ามไปทั้งหลายจังหวัด ไปนิมนต์พระเจ้าพระสงฆ์
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ซึ่งก็เป็น